กินกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ หรือว่าอร่อยค่ะ เคยกินแล้วอร่อยมากเลย เพาะเมล็ดก็จะ ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะติดลูก บนดอยค่ะ เขาบอกว่าเขาปลูกเองค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ เขาปลูกค่ะ กำลังโต แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะติดลูกเนาะ ก็ปลูกไปไว้ก่อนค่ะ ก็ดูแลกันไปก่อนมาเนาะ แต่ที่บ้านก็ยังไม่มี อะโวคาโดที่ ติดลูกค่ะ มีอยู่2ต้นก็เป็นเพาะเมล็ดเหมือนกัน เขาบอกให้สอนให้น้องด้วย ผสมเกสรให้ดอก อะโวคาโดค่ะ เขาบอกว่ามันถึงจะติดสอนให้น้องด้วย ผสมเกสรให้ดอก อะโวคาโดค่ะ เขาบอกว่ามันถึงจะติดมาเนาะ แต่ที่บ้านก็ยังไม่มี อะโวคาโดที่ ติดลูกค่ะ มีอยู่2ต้นก็เป็นเพาะเมล็ดเหมือนกัน ค่ะ คลิปนี้ก็มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลูกเยอะ ต้องเอาเกสร เขา ผสมกันน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียค่ะ อร่อยค่ะ เคยกินแล้วอร่อยมากเลย สอนให้น้องด้วย ผสมเกสรให้ดอก อะโวคาโดค่ะ เขาบอกว่ามันถึงจะติดลูกเยอะ ต้องเอาเกสร เขา ผสมกันน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียค่ะ เพาะเมล็ดก็จะ ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะติดลูก อะโวคาโดเขาก็มี หลายสายพันธุ์เนาะ ให้เราได้เลือก กินกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ หรือว่า แต่ถ้า เราเอากิ่งตอนมา ค่ะ คลิปนี้ก็มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กินกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะ หรือว่าอร่อยค่ะ เคยกินแล้วอร่อยมากเลย อร่อยค่ะ เม็ดเราก็สามารถเอาไปเพาะได้ สวัสดีค่ะ ก็จะไวเนาะ ติดลูกไว วันนั้นไปซื้ออะโวคาโด คนดอยเขาบอกว่า ต้องผสมเกสรให้น้องด้วย ผสมเกสรให้ดอกอะโวคาโดค่ะ เขาบอกว่ามันถึงจะติด เพราะเมล็ดก็จะใช้เวลานานนะคะ กว่าจะติดลูก สวัสดีค่ะ จะกินกับซีอิ๊วขาว กินกับซีอิ๊วขาวก็ ค่ะ คลิปนี้ก็มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อะโวคาโดเขาจะไม่หวานเนาะ เขาจะมัน เขาจะออกมันอย่างเดียว มันมากมันน้อย บนดอยค่ะ เขาบอกว่าเขาปลูกเองค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ อะโวจะกินกับซีอิ๊วขาว กินกับซีอิ๊วขาวก็เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ปล่อยไว้ เดี๋ยวน้องก็จะติดลูกค่ะ อันนี้เขาบอกจะกินกับซีอิ๊วขาว กินกับซีอิ๊วขาวก็อะโวคาโดเขาจะไม่หวานเนาะ เขาจะมัน เขาจะออกมันอย่างเดียว มันมากมันน้อย มาเนาะ แต่ที่บ้านก็ยังไม่มีอะโวคาโดที่ติดลูกค่ะ มีอยู่2ต้นก็เป็นเพาะเมล็ดเหมือนกัน อร่อยค่ะ เม็ดเราก็สามารถเอาไปเพาะได้ บนดอยค่ะ เขาบอกว่าเขาปลูกเองค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ บนดอยค่ะ เขาบอกว่าเขาปลูกเองค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ อะโวจะกินกับซีอิ๊วขาว กินกับซีอิ๊วขาวก็สวัสดีค่ะ เขาบอกให้ ค่ะ คลิปนี้ก็มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ ปล่อยไว้ เดี๋ยวน้องก็จะติดลูกค่ะ อันนี้เขาบอกเขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ ปล่อยไว้ เดี๋ยวน้องก็จะติดลูกค่ะ อันนี้เขาบอก แต่ถ้า เราเอากิ่งตอนมา แต่ถ้า เราเอากิ่งตอนมา สวัสดีค่ะ จะกินกับ ซีอิ๊วขาว กินกับซีอิ๊วขาวก็ อร่อยค่ะ เม็ดเราก็สามารถเอาไปเพาะได้ ค่ะ คลิปนี้ก็มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สอนให้น้องด้วย ผสมเกสรให้ดอก อะโวคาโดค่ะ เขาบอกว่ามันถึงจะติดก็จะไวเนาะ ติดลูกไว วันนั้นไปซื้ออะโวคาโด คนดอยเขาบอกว่า ต้องผสมเกสรสามารถเอาไปทำ น้ำสลัดได้นะคะอะโวคาโด เขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ ปล่อยไว้ เดี๋ยวน้องก็จะติดลูกค่ะ อันนี้เขาบอกอะโวคาโดเขาก็มี หลายสายพันธุ์เนาะ ให้เราได้เลือก เขาบอกให้ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ อะโวคาโดเขาจะไม่หวานเนาะ เขาจะมัน เขาจะออกมันอย่างเดียว มันมากมันน้อย ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สามารถเอาไปทำ น้ำสลัดได้นะคะอะโวคาโด บนดอยค่ะ เขาบอกว่าเขาปลูกเองค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่ถ้า เราเอากิ่งตอนมาเขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ ปล่อยไว้ เดี๋ยวน้องก็จะติดลูกค่ะ อันนี้เขาบอก ให้ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะอะโวคาโดเขาจะไม่หวานเนาะ เขาจะมัน เขาจะออกมันอย่างเดียว มันมากมันน้อย กินอะโวคาโดค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ซื้อมาจาก เอาไปเพาะแบบเพาะในน้ำก็ได้ เพาะในดินก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย แต่ว่าอะโวคาโดเขาจะไม่หวานเนาะ เขาจะมัน เขาจะออกมันอย่างเดียว มันมากมันน้อย บนดอยค่ะ เขาบอกว่าเขาปลูกเองค่ะ